สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยนะคะ ในช่อง NATHAPAT Channel สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยนะคะ นี่ก็เป็นคลิปที่สองของออยแล้วเนาะขอเสียงตบมือให้กับออยหน่อยค่ะ ก็คือวันนี้นะคะ เรามีสินค้าหนึ่งตัวนะคะ ที่อยากจะมารีวิว และก็มาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ได้รับรู้กันนะคะ ว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ดีมากนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์กับใครหลาย ๆ คนเลย ตอบโจทย์กับผู้หญิงหลาย ๆ คนเลย เพราะว่าสินค้าเขานั้นนะคะ หาซื้อได้ง่าย พกพาสะดวก ราคาย่อมเยานะคะ นั่นก็คือ ลิป smooto นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะของเขานะคะทำมาทั้งหมด หก เฉดสีแล้วก็ สาม ลุคนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะคะ และอีกอย่างหนึ่งราคาเขาถูกมาก หกสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งซองนะคะจะมี สอง เฉดสีนะคะ ก็มีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ แล้วก็เบอร์ห้า เบอร์หกนะคะ ก็ หกสิบเก้า บาทได้สองสี สามารถฉีกแบ่งตรงกลางนี้ได้ พกพาได้สะดวกมากเลยค่ะ ก็คือของเขานะคะจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สาม ลุค ลุคแรกก็คือ everyday look ลุคที่สองเป็นแบบ cute look น่ารักน่ารักสดใส แล้วก็ dewy look ค่ะ แจกความสดใสกับทุกวันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งทั้ง สาม ลุคกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคนี้ ลุคนี้ แล้วก็ลุคนี้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งลุคแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแต่งลุคแรกกันนะคะ ลุคแรกของเราที่จะแต่งนะคะ ก็คือเป็นลุค everyday look นะคะ ก็จะเป็นเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สอง นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ออยก็ขอเป็นลงรองพื้น วันนี้จะใช้รองพื้นของ Revlon นะคะ เราก็จะใช้ฟองน้ำตัวนี้นะคะ ในการเกลี่ยรองพื้นเนาะ ต่อมาเราลงรองพื้นเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสวอชสีนะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาสวอชสีเบอร์แรกก่อนนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีของเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อมาเราจะมาสวอชเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ มันจะออกไปทางชมพู ส้มอมชมพูนะคะ จะออกไปแบบว่าโทนแบบว่า ตุยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็สีเบอร์ ศูนย์สอง ตัวนี้นะคะ มันจะออกไปในโทนแบบส้มเลยค่ะ ส้มแบบจี๊ดจ๊าดเลยค่ะ ก็เหมาะสำหรับ everyday look นะคะ แล้วก็แล้วแต่นะคะว่าจะแต่งกันยังไงนะคะ ก็เอา mix and match กันได้นะคะ เดี๋ยวมา เริ่มแต่งกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ออยจะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ลงสีตานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยสีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาสีทั้งสองอันนี้ค่ะผสมกันนะคะ เพื่อเอามาทำเป็นบลัชออนนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้สีบลัชออนทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนี้ค่ะ ลงเป็นสีปากนะคะ เราจะทาไม่เยอะนะคะ ก็คือจะทาแค่ด้านในปากนะคะ แล้วก็จะใช้มือเบนเอา โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราจะลงเป็นแป้งนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ต่อมาเราเขียนคิ้วทั้งสองข้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา ใช้แปรงตัวนี้นะคะ ปัดขนคิ้ว โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราจะกรีดอายไลเนอร์ อายไลเนอร์นะคะ เส้นเล็กๆพอนะคะ โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยสำหรับลุคแรกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ ก็สามารถแต่งตามออยได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณ everyday look นะคะ โดย เครื่องสำอาง smooto เบอร์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สอง นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันลุคที่สองเลยค่ะ ต่อมาเป็นลุคที่สองของเรานะคะ เราจะมาแต่งเป็นแบบว่าคิ้วลุคนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรองพื้นก่อนนะคะ ออยก็ใช้รองพื้นตัวเดิมเลยค่ะ เรียบร้อย ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะมาลองสวอชสีให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะสวอชสีเป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สามมันจะออกเป็นชมพูนิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ คือมองในสีในเนี่ยค่ะ ในผลิตภัณฑ์เขาอะ มันจะออกเป็นชมพูนมเนาะ แต่พอมอง สวอชดูแล้วว่าสีมันจะออกเป็นชมพูแบบ ชมพูเข้มๆอะค่ะ ไปทางกลีบบัวแบบว่า คือสวยอะค่ะ คือแบบโทนเขาออกมาโอเคเลย ต่อมาเป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ ตัวนี้ก็จะออก ในทางแบบออกสีไปโทนแบบสีออกแดงนิดนึงอะคือจริงๆถ้าเอามาทาใกล้นั่นอะมันมีความใกล้เคียงกันมากเลยแต่สีเบอร์ศูนย์สี่อะค่ะจะออกไปทางแดงหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันดีกว่าค่ะ เราจะใช้เบอร์ศูนย์สี่นะคะลงสีตาเนาะ ก็สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็จะออกแบบแดงติดทุยนิดนึงนะคะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลงสีแก้มกันนะคะสีแก้มเราก็จะใช้เบอร์ศูนย์สามและศูนย์สี่ผสมกันเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเนื้อลิปของเขานะคะมันมีความเป็นเนื้อครีมและแบบเนื้อกำมะหยี่อะค่ะมันทำให้สามารถเกลี่ยได้ง่ายนะคะแล้วก็ ติดทนด้วยค่ะ คือเนื้อเนื้อครีมเขาบางเบาเลยอะคือดีเลยอะค่ะอันนี้เราก็ลงสีแก้มทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วนะคะถ้าใครอยากให้มันได้เข้มสีที่เข้มกว่านี้ก็สามารถลงเพิ่มได้ต่อมาเราจะมาทาสีปากกันเราจะใช้เบอร์สีปากเป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะทาให้ทั่วปากเลย ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลงแป้งคือจริงๆเราแต่งหน้าผิดวิธีมากปกติต้องลงแป้งก่อนแล้วค่อยลงปาก โอเคค่ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมคิ้วหน่อยหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นลุคที่สองนะคะของออยนะคะก็คือจากลิปของ smooto ก็คือเป็นคิ้วลุคนะคะแบบสีเขาจะโทนออกแบบโทนอมชมพูน่ารักน่ารักค่ะแบบผู้หญิงหวานๆเลยอะค่ะก็ลุคก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็ลุคที่สองก็สมบูรณ์แบบแล้วถ้าใครชอบลุคนี้ก็สามารถแต่งตามออยได้หรือว่าจะไป adapt แต่งกันเองก็ได้นะคะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันลุคที่สามเลยค่ะไปเลยค่ะ ลุคสุดท้ายของวันนี้นะคะก็จะเป็นลุคของ Dewy Look นะคะก็ลุคสุดท้ายของเราแล้วนะคะลุคนี้ก็จะเป็นสีเบอร์ห้าเบอร์หกนะคะเดี๋ยวเรามาลองลองสวอชสีกันดีกว่า อันนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ ตัวนี้เนื้อสีสีของเขาจะออกไปโทนแบบว่า น้ำตาลน้ำตาลนะคะ ยังให้ความเป็นสีชมพู แดงน้ำตาลผสมกันอยู่ก็ถือว่าสวยค่ะ ลุคนี้สีนี้ ต่อมาเป็นเบอร์ ศูนย์หก นะคะ เบอร์ ศูนย์หก ลิปของเขามันจะเป็นออกประมาณเป็นแบบลิปกลอสฉ่ำวาวอะค่ะ สีชมพู ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะสวย เดี๋ยวเราลองแต่งลุคที่สามกันดูนะคะ อันดับแรกออยก็จะลงเป็นครีมรองพื้นก่อน ต่อมาเราก็จะลงสีตาเป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ ก็จะได้สีตาประมาณนี้นะคะ อ่ะก็ถือว่าสวย ต่อมาเราจะลงแก้มค่ะ ลงแก้มเราก็ใช้สีเบอร์ห้าเหมือนเดิมนะคะ โอเค พอเราได้สีแก้มทั้งคู่แล้วนะคะ ก็ตัวลุคนี้มันก็จะแบบว่าไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะคะ มันก็จะแบบเบาๆ ต่อมาเราก็จะมาลงสีปากนะคะ สีปากออยก็ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ ทานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ เบนให้มันฟุ้งๆมันก็จะได้สีประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้สีเบอร์ ศูนย์หก อะค่ะ สีลิปกลอส ทาก็ประมาณนี้นะคะ ก็ลุคที่สามก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแบบว่า dewy look นะคะ ก็คือสีตาประมาณนี้ สีปาก สีแก้มนะคะ เนี่ยค่ะ ก็แบบว่าสดใสสดใสเนาะ ไม่ได้แบบเหวอหวาแบบจี๊ดจ๊าดมากมายนะคะ ลุคที่สามนะคะ ก็สวยค่ะ ชอบ ครั้งที่สามลุคที่ออยแต่งมาคือออยชอบทุกลุคเลย ออยรู้สึกว่าสีลิปเขาทำคุมโทนมาได้ดี แล้วก็ทำมาตอบโจทย์นะคะ แต่ละลุคเลยว่ามันจะเป็น everyday look cute look แล้วก็ แล้วก็แบบ dewy look นะคะ เป็นแบบ three in one คือสามารถทาได้ทั้งปาก แก้ม แล้วก็ ตานะคะ ก็คือเป็นแบบ three in one คือซองเดียวจบทุกอย่าง อ่ะลุคที่สามของเราก็จบแล้วนะคะ ถ้าคนไหนนะคะ ไม่ว่าจะชอบลุคไหนนะคะ ก็ลองไปเอา mix and match ก่อนนะคะ ซื้อมาทั้งสามซองเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เอามา mix and match กันว่าอยากจะเติมสีไหนสีไหนนะคะ สามซองนี้นะคะ ในราคานะคะ ไม่เกิน สอง สามร้อย บาทนะคะ ก็สามารถแต่งหน้าได้แล้วนะคะ ก็คือคนไหนชอบลุคไหนนะคะ ก็ลองเอามา match กันดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ออยด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ออยด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ออยจะมีสินค้าอะไรมารีวิว ก็ขอบอกเลยว่า smooto ตัวนี้นะคะ ออยให้ ห้า ดาวค่ะ ก็ไปลองใช้กันได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คลิปนี้ไปละค่ะ